ก็จะเริ่ม มาตั้งแต่ว่า มันมีธาตุ หกธาตุอยู่ตามธรรมชาติ ดังพระบาลีที่พระพุทธเจ้าท่านตรัสว่าบุรุษนี้ประกอบอยู่ด้วยธาตุหกอย่าง หกอย่างนั้นคือธาตุดินธาตุน้ำธาตุไฟธาตุลมนี่สี่ธาตุเป็นฝ่ายร่างกายฝ่ายวัตถุ แล้วก็มีวิญญาณธาตุเนี่ยคือธาตุที่จะเป็นจิต แล้วอันสุดท้ายอากาศธาตุที่ว่างที่ว่างซึ่งเป็นที่ตั้ง ของสิ่งทั้งปวง อันนี้แยบคายมากท่านกล่าวว่าที่ว่างหรืออากาศธาตุนั้นมันเป็นที่ตั้งของสิ่งทั้งปวง ในทางวัตถุ มันก็เป็นที่ตั้งของโลกของสากลจักรวาลนะ ไอ้โลกทั้งหมดสากลจักรวาลทั้งหมดนี่มันตั้งอยู่บนอะไรอ่ะ มันตั้งอยู่บนความว่าง ถ้าไม่มีความว่างคือไม่มีที่ว่างให้มันก็ตั้งขึ้นไม่ได้เพราะมันมีที่ว่างให้ นั้นทุกสิ่งมันจึงตั้งอยู่บนความว่าง โดยส่วนใหญ่โดยส่วนรวม ทั้งโลก ก็ตั้งอยู่บนที่ว่าง หรืออากาศธาตุ เมื่อส่วนย่อยหนึ่งหนึ่งมาเป็นปรมาณูหนึ่งหนึ่งในร่างกายคนร่างกายอะไรก็ตามปรมาณูหนึ่งหนึ่งมันก็ต้องตั้งอยู่บนที่ว่าง ที่ว่างเท่าที่มันจะตั้งที่มันต้องการจะตั้งอยู่มันก็ตั้งอยู่บนที่ว่าง นั้นท่านจึงกล่าวว่าไอ้อากาศธาตุหรือที่ว่างนะเป็นฐานที่รองรับธาตุอื่นนะ ธาตุดินธาตุน้ำธาตุไฟธาตุลมมันก็ตั้งอยู่บนที่ว่าง อากาศธาตุ มันก็ต้องตั้งอยู่บนที่ว่างเพราะมันอาศัยร่างกาย อาศัยธาตุทั้งสี่นั่นแหละ มาจะเอากันแต่เพียงวิญญาณธาตุมันก็ตั้งอยู่ในที่ที่ว่างที่ยังว่างอยู่จากวิญญาณธาตุที่ยังไม่มีวิญญาณธาตุมันยังเป็นที่ว่าง คำว่าความว่างเนี่ยมันเป็นที่ตั้งที่ให้อยู่ให้อาศัย ให้เกิดขึ้นของทุกสิ่งของธรรมทั้งปวงที่มีการเกิดขึ้น